สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวแพ็กเกจที่มีชื่อว่าแพ็ค CP ลุ้น World Legend หรือว่า World Best นะฮะ ก็แพ็คนี้ 250 บาทต่อแพ็คหนึ่งนะครับ ไอเทมที่ได้นะครับก็จะมี การ์ด CP Best 50 นะครับ ลุ้น World Best และ World Legend มา 3 ใบ เป็น Best 100 อีก 3 ใบครับ Best 200 อีก 3 ใบนะครับ ซึ่งก็มีการ์ดมาให้เปิดรวมกันก็ 9 ใบครับ มีเงินอีก 50 ล้านเลยนะครับ แล้วก็แคปซูล MP อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ 250 บาทนะครับ ได้เงินมาแล้ว 50 ล้าน เพราะฉะนั้นผมว่า ควรจะเปิดการ์ด 9 ใบเนี่ยให้ได้มูลค่านักเตะเกิน 200 ล้านขึ้นไป ถือว่าพอใจสำหรับผมนะฮะ โอเค เรามารีวิวแค่แพ็คเดียวพอนะครับสำหรับสายยาจกอย่างเรานะครับ มาซื้อเลย PCP ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแพงอยู่หรือเปล่านะครับ ไปเลย 3 ใบ ปั๊บ34 ล้านใช้ได้ครับ เจเมนิโฟ แล้วก็โอ้โหมันถูกลงเรื่อยๆวะ <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาประมาณแบบนะ ปึ๊บปึ๊บ50 ล้าน ประมาณ 60 ล้านครับตอนนี้ ได้มา 60 ล้านแล้วขาดอีก 140 ล้านก็พอใจแล้วครับ แต่ต้องเยอะกว่านั้นอยู่แล้วนะเพราะอันนี้มันขั้นต่ำครับ ไป 20 ล้าน 25 ล้านพอผ่อนเฮ้ย โอ้โหแม่งมีแต่หลัก 20 ว่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปนับทีหลังแล้วกัน ตอนนี้ผมลืมไปหมดละ <laughs> เซ็ง ถ้าไปนับทีหลังครับว่าได้เท่าไหร่นะ ครับใบ3ใบสุดท้ายแล้วครับ World Best กับ World Legend จะมาหรือเปล่าครับ ไป โอ้ย เมสซี่ 115 ล้าน มาลดินี่ เอาแสงม่วงอีกตัวหนึ่ง โอ้มาลดินี่มาซ้ำเฉย โอ้โห เมสซี่ 115 ล้าน แม่งตัวท็อปๆไม่มาแบบพวก อะไรวะ ใครอะเบเคนบาวเออร์ใช่ไหม พวก รอยคีนอะไรอย่างงี้ครับ มันต้องมานะ แต่มันไม่มาครับ ถ้าเกิดมานี่คุ้มเลยนะครับ ในแพ็คนี้นะครับ โอเค เราไปนับกันดีกว่าได้ประมาณเท่าไหร่ครับ คร่าวๆเลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บนับแบบคร่าวๆครับ 415 บวกอีก 80 ก็เป็นประมาณ 200 ล้านแล้วครับ 200 ล้าน 220 ล้าน 250 ล้าน 270 ล้าน 290 ล้าน 300 ล้าน ประมาณ 320 ล้านนะครับ ประมาณไม่รวมหักภาษีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดรวมหักภาษีก็ได้ประมาณ 320 ประมาณ 250 ล้านนะครับ เพราะว่าเรามีไอ้คูปองส่วนลดภาษีอยู่แล้วนะครับ ก็ได้ประมาณ 250 ล้านอัพเลยนะครับ บวกกับเงินอีก 50 ล้านก็ได้มาประมาณ 300 ล้านนะครับ ในการเปิดแพ็คนี้นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ไม่ได้แพงมากเกินไปและไม่ได้ถูกเกินไปนะสำหรับแพ็กเกจนี้ 250 บาทครับ ซึ่งใครมองหา แพ็กเกจที่ไม่ได้แพงมากก็ซื้ออันนี้ได้นะครับผมว่ามันน่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะ ซื้อสักแบบ2แพ็ค3แพ็คเนี่ยครับมันก็มีโอกาสลุ้นได้ตัวท็อปๆแบบไมเคิล บาวเออร์อะไรอย่างงี้ถ้าเกิดได้มานี่คือคุ้มเลยนะครับ ผมก็ได้เมสซี่มานะครับที่เกินแสงม่วงมาตัวเดียวนะครับนอกนั้นก็เป็นตัวแบบกลางๆเลยนะครับก็ยังรวมๆกันแล้วได้แพงกว่านี้นะได้แพงกว่าที่ตั้งเป้าไว้นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มารีวิวสั้นๆแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกัน จนถึงจุดๆนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย